ทางนี้หรือเปล่านะ
นายแน่ใจเหรอเพื่อน
เอ่อ
นั่นสิ
ก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่อะนะ
อืมฉันเข้าใจเลยการหลงทางแต่ฉันเป็นบ่อยมาก
ฉันก็ลืมหมดแล้วอ่ะ เอ๋
ทางตันเหรอ
เอาไงต่อดีอ่ะ
แน่นอนว่าต้องหาให้เจอ
อืม
เอาล่ะ ก็ต้องหาไปเรื่อยจนกว่าจะเจอแล้วนะ แต่ก็ยังงงอยู่ดีอะ
เออ
เอ
อะไรอะ
๋
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แล้วสีแดงล่ะอ้าวสีแดงหายไป
เอ๋ ว่าไงนะ
เป็นไปได้ไงอ่ะสีส้มหายไป
ฮะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เอาแค่ตัวเดียว
มองอะไรกันน่ะอ้า
อ้าสีเหลือง
เฮ้ย
อะไร
ไม่นะ
อะไรเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยตามไปตามไปอย่ามาฉันไปนะ
ไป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 
อะไรเนี่ย
ลังแมงมุมมา
มีพระราชาด้วยอ่ะ
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ มันกินเนื้อด้วย
กินเนื้ออย่างนั้นเหรอ
โอ้ นั่นเพื่อนเรานี่ต้องไปช่วยแล้ว
ต้องรีบแล้วล่ะ
จะถูกเวลาไว้ให้นะไปเลยโอ้ยหิว อ้าวสวัสดีอ้าวอ้าวอ้าว
ถ่วงเวลาให้ก่อนนะเพื่อนโอเคตื่นแล้วตื่นแล้วเหลืองเอ๊ะติดพิษเหรองั้นก็ดื่มดอกไปเลยโอเคตื่นตื่นตื่นเพื่อนตื่นแล้ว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 แย่แล้วแย่แล้วสีเขียวแย่แล้วดีก่อนดีก่อนดี
เออเออ โอ้ยอะไรอ่ะ
มันเยอะมากเล
แล้ว
วิ่ง
ย ขอบคุณมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นเร็วเข้า
เอ๊ะงั้นดีเลย
ไปเลยวิ่ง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 
เยอะอะไรจะวิ่งเร็วขนาดนั้นน่ะ
ไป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 
ไปเร็ว
รอด้วย
อ้า
เอ้ย
Go go
อ่ามันยังตามมันอยู่เลยอ่ะ
เอ๋ว่าไงนะโอ้โห
โอ้โห อะไรวะนั่นน่ะ
มันมาเป็นสิบล้อเลย
โอ
มันล้งมาแล้วมันตามมาแล้วเอ๋มันตกมาสองตัวแล้วว่ะ
เอ๊ะแค่สองตัวเองเหรอเนี่ย
เฮ้ยต้องตอบโต้หน่อยแล้วล่ะยิงกันดูเลย
เอามาเลยพวก
ฮ่าฮ่าโดนสมบัตินะพวกแกนะจะเอา
อ้าวเฮ้ย
โอ้ no
อะไรวะเนี่ย
เออทางนั้นก็เปลี่ยนคันกันเลย
โอ้ ว้าวเจ๋ง
อานี่ของฝากจากฉัน
แจ๋ว
เอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะ
โอ้นี่มันนี่มันสุด
แจ๋วเล
เจ๋ง
ยอด
ย
แค่นี้มันก็ตามไม่ทันแล้วล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วล่ะเย
เย้
้
เอ๋
บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
ใช่มันบ้าไปแล้ว
นี่มันมาทั้งรถหัวเลยนะเนี่ย
โอ้โคตรเยอะเลยอ่ะ
เย่แล้วสิต้องรีบชิ่งแล้ว
แกไม่มีสิทธิ์มาตามมาฉันหันหรอกนะอย่าไปก่อนนะ
โง่ เจ๋งเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าวเจ๋ง
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะอะไรนะเอ้ยมันขี้โกง
โอ้
ว้าวหัวใจเนี่ยนะ
ย
แย่แล้ว
โอ้ไม่นะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ย่
เย้
โอ
า
้
นายซอมบี้บอกว่าจะมีคนมาขายไอติมแถวนี้ไม่ใช่เหรอไม่เห็นมีสักคนเลยอ่ะโกหกใช่เหรอเนี่ย
หลบไป จะตามไปถึงไหนวันนี้พวกแกนะ
น่าสิตามอยู่ได้อ่ะ
เอ๋
หา
เพื่อนสะพานด้านหน้ามันขาดน่ะ
หาว่าไงนะโอ้โหแย่แล้ว
เอออันหน้าอะไรอ่ะฮะ
มาเลยไม่ได้ผลนะ
โอเคเขียวเรามาต่อทางกันเถอะ
โอเคได้สิ
เตรียมพร้อม
โอ้เอาจริงเหรอเนี่ย
ไม่มีทางอื่นแล้วล่ะนะ
เอาละ let's go ไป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 
เฮีย
แย่แล้วเพื่อนทางรถไฟใกล้หมดแล้วว่
เฮีย
โอ
าดูสิ
้
มาหานี่มัน
พอดี
โอ้ใช่เลย
เยี่ยมมากพวก
มาหาลงอกทีนี้แล้วพวกแกย่าไปแล้วนะ
แย่ไปละเด้อ
หยุดก่อน
หา
นั่นหน้ามันมีอีกแล้ว
ว่าไงนะ
เรามีของอะไรบ้างอะ
ดูแป๊บนะเออ
เหลืออะไรไหมอ่ะ
เราต้องเปลี่ยนคันแล้วล่ะเพื่อน
เปลี่ยนคันเหรอ
ใช่แล้วเพราะจะบอกให้โดดคือโดดนะ
ว้า
เออโอ้โหโคตรกระหันเลยอ่ะ
จบแล้วสินะ
เอ๋อะไรวะนั่นดาวโถ่
โอ้ ย
บ้าเอ้ยไม่ตกสักทีอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ้าว
โอ้ยบ้าเอ้ย
แย่แล้ว
เอาล่ะทุกคนตั้งสติก่อนเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะเอ๋
นั่นสิสติมาปัญญาเกิดว้าวเต็มเลย
โอเคงั้นจัดการพวกนี้ก่อนเลย
ว้า
เฮ้ย
โคตรเยอะเลย
นี่มันเรื่องแค่ไหนกันเนี่ย
นั่นสินะเฮ้ย เฮ้
ยายยิงยิง
ยเฮ้ย
ไอ้ฟัน
นี่แก
แจ๋ว
เอาล่ะเตรียมรับแรงกันได้
ยาย
โอ้ตูด
ระวัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าแดกหัวฉันหนี
ไง เฮ
ออกไป้นะเว้ย
ย
นี่มันบ้าไปแล้วว่ะสีเขียว
จะกูว่ากันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยออกไปออกไปอย่าเข้ามานะเว้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกไปนะเว้ย
อย่ามาก่อนรถฉันนะเว้ย
เย้
เฮ้ย
ฉันมาแล้ว
ไอ้
เฮ้ย มันเนินนี่เฮ้ย
มาหา
ฉันบินได้
ไอ้ลงมาอยู่ด้านล่างได้ไงวะเนี่ยเอ๊ะ
ระวังสีฟ้า
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยมานี่
หัวตูดฉันอาจจะบินได้
ระวังเฮ้ย หมดแล้วล่ะ
งั้นก็เย้
ไม
นั่นลากลาวานี่
่
หา
ไม่เอา
แย่แล้วแย่แล้วแย่แน่ๆเลยอ่ะ
ยังไม่ทางไป
อาพระราชาครับเออคือว่าไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับคือว่าพวกมันหนีไปแล้วแล้วก็พวกเราแพ้รับคาบเลย
นี่งั้นเหรอ ยามกันจัดเลยเฮ้ย เฮ้ของแบรนด์เนม
นึกว่าจะตายซะแล้วอ่ะ
ว่ากันนะ
เกือบไปรอดแน่
อ่าเส้นแดงผ่าแปดเลยนะเนี่ยเกือบตายแล้วอ่ะ
<laughs> ต้องขอบคุณไก่นี่
ใช่แล้วแล้วก็นายด้วยเออเดี๋ยวนะนั่นประตูนี่
เอ๊ะ
กกลับกลับบ้านกัน เหรอตัวอะไรเนี่ย
ราชาแมงมุมนะเพื่อน
หน่อยนะแก เฮ้ย
จะยิงไข่แก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หยุดนะ เฮ้
เฮ้ย
ยอ่ะ
เฮ้ย นี่นี่นี่เก่งกับแกเนี่ย
โถ่เว้ย
อย่าทำเพื่อนฉันนะเว้ย
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
ฮะ นี่แก บังอาจนัก
เฮ้ย
สีเขียว
นี่อ่ะ
เวนเอ้ย บ้าที่สุด เจ้าบ้าเอ้ย เอ๊ะเอ้ยเอ้ย
เย้
เย้ย
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหเก่งมากไปละจังหวะนี้เอ้ยหนักจะมัด
เฮ้
อย่า เกือบตกไปแล้วอ่ะ เพื่อนตรงนี้ตื่นแล้วนะงั้นต้องเอานมไปกินแล้วล่ะ
เย้
เฮ้ยปัฒนา ไอ เอ๊ะ เรากลับมาแล้ว
ว่าแต่ นี่มันไม่ใช่ฝันใช่ไหม
ใช่นี่มันคือเรื่องจริง
งั้นไอ้ประตูนี้ก็นะ
ทำลายมัน
เฮ้ย
เฮ้ย